โย่ what's up สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้มาช่วยคุณครูนะคะ เป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับชาค่ะ
别的国家喝茶。
เขาบอกว่าคนจีนนะคะ ฤดูร้อนฤดูหนาวก็ดื่มแต่ชาร้อน
基本上是这样。对，刚才我们说了三个喝茶的样子。
พูดถึงศิลปะการชงชานะคะ
因为中国比较大。好，
ก็จะมีวิธีการนั่งนะคะ ว่าจะนั่งยังไงเวลาชงชา ชานะคะ ก็จะมีอยู่หกชนิด กินทีนี่ก็คือชาเขียวเนี่ยจะเบาสุด เข้มขึ้นมาก็จะเป็นชาขาว ชาเหลือง ชาอู่หลง ชาแดง แล้วก็ชาดำ เข้มสุดคือชาดำ รู้จักอุปกรณ์ชงชานะคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วค่ะ จบภารกิจวันนี้แล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 龙之梦นะคะ สถานีจงซานกงหยวน และนี่ก็คือคาปิบาร่า ยึดไปแล้ว ยึดห้าง ตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าคนอีกอะโหรองเท้าโคตรน่ารัก ข้างบนก็เต็มไปด้วยโฆษณา มีตู้สติกเกอร์ด้วยนะคะ ร้านไก่สุดฮอตนะคะ มาคราวก่อนนี่คือคนโคตรเยอะ เยอะมากๆ วันนี้คนน้อย ขายตามน้ำหนัก มีหลายอย่าง ผักก็มี ไก่ก็มี เนื้อก็มี
这个拿一点。哎，不，对对对对，这个还有这个。这个是什么？
ได้มาแล้วนะคะ ไก่ อร่อยอ่ะ มันเหมือนกันทุกกล่องเลยอ่ะ เสียงอ่ะ ได้ไหมเอ่ย My Instant Superpower ลุ้น อธิษฐานให้เป็นสีชมพู กำลังพยายามแกะจากด้านล่างอยู่ โอ้ ได้ละ แทมแทม <laughs> สีม่วง <laughs> โย what's up สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ เก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
又又方便又便宜，很多的 coupon。
嗯，酷碰打折，
打折啊，打折，呃，
常常打折。
常常打折，呃呃，但是呃。
容易，呃，因为很好用，很方便。
你们国家的人一般都喜欢哪种购物方式？
啊，我们的国家人他们都喜欢网上啊，网上购物方式，因为呃，因为我说了很方便，很方便，也他说了，呃，你也可以打车买买很便宜。
嗯，土库曼斯坦的快递也很快，对吧？
是的。
嗯。
好，因为在网上购物很方便和便宜，常常打折。
好了好了好了，来这边一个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 啊。
质量不太好。不对不对，我不同意，我们不同意，因为便宜可以，如果你想要买不好，呃，这不好不好东西可以啊，但是我们不要，我们想要很好东西。
退是很方便，退也是很方便。
啊，网上购物退
退也是很
很方便。
我我们不同意，不同意，很难很难。
没有的。
我不同意，因为呃，我们呃自己国很喜欢呃很方便，可是外国人呃打电话很难，所以我们呃。